ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทน
สอยสอยเด้อพ่อแม่พี่น้อง วู้ฮู้โอ้โห เต้นกันแบบฉบับไทยๆนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและแฟนๆรายการช่องเกษตรนิวครับวันนี้ผมผู้ใหญ่บ้านบาสผู้ใหญ่บ้านของช่องเกษตรนิวขอเป็นตัวแทนมาอำนวยอวยพรให้แฟนๆรายการจงมีแต่ความสุขความเจริญธุรกิจก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยผลผลิตทางการเกษตรก็ติดดอกออกผลใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือในสากลโลกได้โปรดอภิบาลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขะพละสวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ วู้ฮู้
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงาม